แตกสองที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแมนซิตี้และทางด้านบาร์เซโลนาครับและอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไม่ใช่สองตัวเท่านั้นครับเพราะลุงให้ตัวพิเศษใส่ไข่ไปที่ใต้คอมเมนต์อย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็มาตามนัดรวมผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแตกสามนะจ๊ะและยังไม่จบเท่านั้นในบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa เนี่ยยังคงอิ่มแป้ร้อนแรงที่สุดในปัตตภีเหมือนเดิมครับใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้ามาครับที่ใต้โปรของดีมีอีกเพียบแต่สนั่นลั่นทุ่งอิ่มแป้กันยกบ้านจ้ะแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลโคปาอิตาเลียครับระหว่างทางด้านนาโปลีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกายารีครับในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของนาโปลีครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งและชนะมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับส่วนนั่นกายารีครับห้าเกมที่ผ่านมาสะกดชัยชนะไม่ได้เลยครับโดยแพ้ไปสามเสมอสองครับและเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้ยูเว่มาหนึ่งประตูต่อสองครับวันนี้ยังต้องมาเจอของแข็งอย่างนาโปลีที่เล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งครับไร้พ่ายมาตลอดครับวันนี้กายารีที่ฟอร์มแกว่งๆแบบนี้เพดานให้ทางด้านนาโปลีมาหนึ่งกว่าๆเกือบสองครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ครับที่นาโปลีเนี่ยจะชนะกายารี สองศูนย์ มีให้เห็นครับเพราะนั้นคู่นี้สิ่งเดียวที่ต้องลุ้นก็คือลุ้นให้นาโปลีทำให้ได้สองลูกขึ้นไปครับเพราะนั้นถ้าเลือกได้สักหนึ่งทีมจัดเลยครับที่นาโปลีไม่ทำให้คุณผิดหวังครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลเดเวโปคาของเยอรมันครับระหว่างทางด้านโบคุมครับทีมจากลีกาสองวันนี้จะเปิดบ้านเจอสตุตการ์ดครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับโดยผลงานของโบคุมครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ขี้เหร่ครับชนะสามแพ้ไปสองครับส่วนนั้นสตุตการ์ดครับผลงานกำลังดีแต่มีเกมล่าสุดไปสะดุดแพ้ฮัมบูร์กหนึ่งประตูต่อสองครับแต่นั่นเป็นเกมเยือนวันนี้ก็เป็นเกมเยือนอีกแต่สิ่งที่เจอเนี่ยน่าจะเป็นงานง่ายกว่าครับเพราะว่ามาจากลีกาสองด้วยผลงานของสตุตการ์ดเนี่ยชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันโดยผลงานส่วนใหญ่แล้วนะครับไปดูสถิติ head to head เนี่ยเป็นทางด้านสตุตการ์ดครับที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับเวลาเจอกับทางด้านโบคุมครับและวันนี้ครับเพดานเนี่ยให้ทางด้านสตุตการ์ดมาหนึ่งนิดนิดเท่านั้นครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าถ้าเลือกสักหนึ่งทีมเนี่ยจะไปที่สตุตการ์ดถึงแม้ว่าโบคุมฟอร์มโดยรวมจะดีก็จริงครับแต่เมื่อเทียบคุณภาพโดยรวมนะครับสตุตการ์ดยังดูเหนือกว่าแล้วเพดานให้มาแบบนี้เนี่ยลุงมองว่าจะไปที่สตุตการ์ดดีกว่าครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สามครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างทางด้านอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดครับในเวลาตีสองครึ่งครับโดยผลงานของอาร์เซนอลครับตอนนี้ฟอร์มกำลังแรงอยู่แล้วครับห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะสามเสมอสองไร้พ่ายครับแต่มีเกมล่าสุดไปสะดุดเสมอเชลซีที่เหลือสิบคนหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่มาเจอเบรนท์ฟอร์ดครับที่ผลงานในช่วงนี้ค่อนข้างสวิงครับห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะสามเสมอสองแต่เป็นการชนะสลับกับแพ้นะครับและเกมที่แพ้เนี่ยเป็นเกมเยือนซะส่วนใหญ่ครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดจะต้องมาเจอของแข็งอย่างอาร์เซนอล แล้วสถิตินอกบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยหกเกมที่ผ่านมาชนะไปแค่หนึ่งเกม และแพ้ไปถึงห้า แต่อาร์เซนอลเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยครับหกเกมที่ผ่านมาชนะไปห้าเกมเสมออีกหนึ่งเกมครับวันนี้ก็น่าจะเป็นเกมอีกหนึ่งเกมครับที่อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะไม่ใช่งานยากเกินไปเหมือนเกมที่แล้วถึงแม้ว่าเชลซีมีสิบคนแต่ผู้เล่นโดยรวมเนี่ยสูสีกับอาร์เซนอลซึ่งวันนี้ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์อาร์เซนอลเหนือกว่าครับเพดานเนี่ยให้ทางด้านอาร์เซนอลมาหนึ่งครึ่งครับสำหรับมุมมองลุงครับอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับแต่ก็ต้องลุ้นครับว่าให้อาร์เซนอลทำได้สองประตูขึ้นไปครับเพราะนั้นคู่นี้จัดได้จัดที่เจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับฟอร์มเขาแรงแถมในบ้านไร้เทียมทานครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอซันเดอร์แลนด์ครับในเวลาตีสามสิบห้าครับโดยผลงานของลิเวอร์พูลครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาแพ้สามชนะสองเกมล่าสุดเพิ่งมาฟื้นครับโดยชนะทางด้านเวสต์แฮมมาสองประตูศูนย์ครับน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เล่นนะครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับห้าเกมที่ผ่านมาครับถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับไร้พ่ายมาโดยตลอดครับโดยชนะสองเสมอสามครับวันนี้มาเจอของแข็งแบบลิเวอร์พูลเนี่ยแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนฤดูกาลที่แล้วครับซันเดอร์แลนด์ก็เป็นทีมที่แพ้ค่อนข้างยากครับวันนี้มาเจอกันเนี่ยเพดานที่เขาให้ทางด้านลิเวอร์พูลมาหนึ่งครึ่งครับสำหรับมุมมองลุงเนี่ยเล่นในแอนฟิลด์โอกาสที่ลิเวอร์พูลชนะมีสูงอยู่แล้วครับแต่วันนี้มาเจอทีมที่เหนียวแน่นอย่างซันเดอร์แลนด์เนี่ยลุงมองว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะเนี่ยก็ชนะไม่ขาดครับอาจจะชนะแบบเฉือนๆเพราะนั้นแล้วเพดานที่ให้มาหนึ่งครึ่งแบบนี้ลุงมองว่าขอมองไปที่ซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้มีโอกาสได้เฮครับเพราะนั้นจะได้จัดที่แมวดำซันเดอร์แลนด์ครับพี่น้องก็จบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำวันนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง